After Work กิจกรรมหลังเลิกงานที่ส่งต่อสาระ และแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคุณ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ After Work ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าสำหรับหลายคนที่เคยดูหนังเรื่องหลานม่า ส่วนใหญ่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นหนังที่ดีมากเรื่องหนึ่ง ที่ค่าย จี ดี เอช ทำการบ้านทั้งนั้นส่วนของโครงเรื่องการดำเนินเรื่องมาอย่างดีมาก ดูได้จากผลการตอบรับที่เห็นได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงในกระแสโซเชียลต่างๆ หรือรายได้ที่เป็นหลักพันล้าน แต่ในวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวหนังหรือสปอยหนังแต่อย่างใดนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆลองไปดูกันก่อนดีกว่า เพื่อจะได้รับรู้ถึงอรรถรสจากการชมเรื่องจริงก่อน จะได้ทราบถึงข้อความจากผู้สร้างจะสื่อให้คนดูอย่างเราครับ ซึ่งในวันนี้ผมอยากจะขอแชร์แง่คิดที่ผมได้จากการดู และคิดว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตเราได้มาสามข้อดังนี้ครับ หนึ่ง เวลาเป็นของมีค่า เพราะสามารถสร้างช่วงเวลาดีๆ เก็บความทรงจำดีๆได้ หลายคนอาจใช้เวลาไปจนบางครั้ง ลืมที่จะให้คุณค่ากับมัน และคนที่อยู่ตรงหน้าคือสิ่งที่สำคัญณตอนนี้ ใช้เวลากับเขาให้มากที่สุดครับ สร้างช่วงความทรงจำดีๆ เพราะเมื่อเวลาผ่านเลยไป เราไม่สามารถย้อนคืนเวลาเหล่านี้กลับมาได้ และจะไม่ทำให้เรารู้สึกผิด เพราะเราทำอย่างดีที่สุดแล้ว สอง อย่าหลงลืมหรือละเลยสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นทำให้ บางครั้งการที่คนรอบตัวเราทำอะไรให้เราเป็นเรื่องสิ่งเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติ กลายเป็นความเคยชินที่เรารับรู้อยู่เสมอ แต่กระนั้นเราไม่ควรมองว่าเป็นเพียงแค่หน้าที่ของเขา เพราะสิ่งที่เขาทำให้เราได้ในทุกๆวัน บางทีมันอาจจะเป็นความรักและความห่วงใยที่เขามีให้เรามาเสมอ และข้อสาม สิ่งที่เราทำด้วยรักมักมีพลังเสมอ การที่เราทำอะไรสักอย่างด้วยความรักเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง หรือเพื่อสิ่งใด มันมักจะมีพลังแฝงที่ทำให้เรามีแรงในการทำมากขึ้น และไม่รู้สึกเหนื่อย ถึงเหนื่อยเราก็ยินดีที่จะทำ เราสามารถนำแรงและพลังเหล่านี้มาเป็นสารตั้งต้นในการทำเป้าหมายอะไรสักอย่างที่เรากำลังสนใจ หรือมุ่งไปสู่ความสำเร็จได้เช่นกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งสามข้อที่ผมอยากจะแชร์นะครับ ผมหวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า ท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามเราเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และแชร์คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ After Work ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ After Work กิจกรรมหลังเลิกงานที่ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ After Work ด้วยนะครับ